อ่าพี่น้องดำนานำกันเนาะ สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาดำนาพาย
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เขยหล่ามาซอยพี่น้องเอ้ย
มาดำนานำลุงกับป้าพี่น้องเอ้ยยัง
ดำไฟ
ให้หน้านะมืดเลยบ่ลุง
ให้หน้ายังให้หนึ่ง
เอ่อ
ตะกร้าสองตา
ไก่นาตะกะ
โดย
อันนี้เฮาดำอยู่พายพี่น้องเอ้ย
ไปให้ปลาลี่ก่อนพี่น้องให้ปลาส้น
แมน ปลาจังใหญ่เนาะลุงเนาะ
โอ้ย
ปลาจังสีใหญ่เร็วพี่น้อง
ตัวใหญ่
ให้ปลาลีปลาสว
แต่ว่าเขาก็ดำห่างๆพี่น้องเอ้ย คาศอกคาว่าคาแขน ก็ได้ให้ปลาส้น เงาเงาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยอึมครึม ครึมฟ้าคณะฝน แต่ว่าฝนบ่ได้ตก มวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตักขนาด จะแข็งจักหน่อยเนาะว่า
แข็งหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยแนวเขาบริไทยหุดเลยเนาะ
บ่ได้ใช้หูดได้พี่น้องเอ้ยเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
หักคอคุยโลด หักคอคุยไปเลย
ถ้าแถวแคบนี่คือเยอะแถวแคบนี่
ยังพอดำอยู่วะ
แม่น
มันเป็นดินทรายเนี่ยเรียกว่าแถวนี้
ดูน้ำผัดลายเนาะ
น้ำผัดลายน้ำแช่ ดินมันจะมันแหน่นเอาเนี่ย ย้อนยึกๆเลย ตัวพี่น้องเลย ซ้ำเบิดสุไงสุขันบ่ละบ่าว
ดูเลย
โอ้ ทางทางมันเล่นบ่ได้รู้บ่ซุ่มดำก่อนนะยังบ่ทันได้เบิ่งเลย
ไปเบิ่งกับลุงเข้มเดี๋ยวบ่ได้ดู
เออหางน้ำนี่มันอ่างเนาะ
น้ำอ่างอยู่ ให้อ่างให้บ่เลย
อืม น้ำมันบ่อยากอ่างอยู่แล้วเนาะ
เออน้ำมันบ่อยากอ่าง
น้ำ
เฮ้ย
เฮ้
กรุณาเอายับออกอีกเด้อ
ที่พอบ่
แต่เฮิงน่ะได้อยู่ในหันน่ะ
เอา
ตัวหน้าใหม่ลุงเนาะ
หน้าไม่เลย พุ่นหน้าเก่าอยู่พุ่น ในบ้านในดำห่างๆพี่น้องเอ้ย จัดให้ บ่ยากบ่ยาก บ้านเอาห่างๆโลด ขาศอกขาแขนเลยเพิ่นว่า ดำให้ปลาส้นพี่น้องเอ้ยบ่ได้หวัง เอาเข่าไปได้ดอกขั้นได้ก็เอาแต่มันก็ได้อยู่แล้วเนาะว่าเนาะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้อยู่แล้ว
ทำจำให้ป้า
จัดให้ คุณป้า ปีหน้าป้าจะให้มาวานไว้เพิ่นว่า
ว่าน้ำบ่รู้
โดย ว่านแต่แดดๆโลดพอละ เดี๋ยวเพื่อย่ำเดือนห้าห้าหกมาแล้วให้ไปไว้ให้เขาเคี้ยวอยู่นะบ่าว
อืมแบบ แบบว่า ประมาณเดือนหกแล้วเขาเขียวแล้วเนาะ
โดยให้วิทน้ำวิทย์นะเลย
จนว่ายันน้ำท่วมเนาะ
วิทวิทน้ำโดยยันน้ำท่วม
พอเห็นน้องเขาเจ้าผู้ทางมานะ คือว่า ก็ขวานเอาบ่ น้อยๆนี่
ไม่ใช่หรือเปล่า
คือจะน้ำท่วมมัน หน้าหมองเขาเจ้าเบิกหน้าแถวโน่น
อ๋อนาเบิกนะ
ดู
เขาเจ้าว่านแต่เฮิงเติบเลยได้
มันคือยังไม่ออกอยู่ทั่ว
พันยาวเขาเจ้าว่านล่ะ
อืม
คือยังน้อยอยู่เนาะ
อืม
นี่ว่า
ใกล้สิหมดฤดูแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เขาเลี้ยวไก่วะ
ฤดูดำนานี่ใกล้สิหมดแล้วแหละ
ไก่สิปิดแล้วเนาะ
ใกล้สิปิดงานเลย
ไก่แล้วพี่น้องมาน้อง มังมอจอจันเขาแล้ว
บ่เกินมื้ออื่นเนาะลุงเนาะ
โดย
บ่เกินมื้ออื่นก็สิได้ปิดเลย
นะเฮาคาดว่ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยน่าสิได้ปิด งาน ปีหน้าว่ากันไหม
อืมกันใหม่อยู่เฮ็ดคือเก่าแล้วพี่นาก็ได้
ลูกสาวพี่น้องเอ้ยลูกชาวไร่ชาวนา
อืม
หนีบ่มุมดอก ถ้าบ่เฮ็ดนาก็บ่ได้กินข้าว
อืม
<laughs> ชีวิตชาวนา นี่ โอ้ยไม่โผล่มาได้แท้นี่ นึกว่าปลาคอใหญ่สิเนาะ <laughs> คือมานอนโคโลอยู่นี่ ว่านเขาว่าเจ้าไปหาเห็ดน้ำชุเพิ่นได้บ่ได้ไปเนาะเราว่า
บ่ได้ไปลุง
โอ้ โอ้เคยลาไปเอาเห็ดละโงกแล้วว่ะมื้อหน้าจะสิไปน้ำเพิ่นว่ะ ไม่แล้วเพราะว่าบ่ได้ไปว่าซั่น
มีแต่เขาลุงไป
โอ้
สี่คนเลย
สี่คนวันเฮือนนะ
นี่
โอ้ย คือปี
ก็เป็นไปอีกมองเก้านั่นก็ห้อยเนาะได้อีกแล้วมันกำลังไข่เนาะ
โอ้ ได้นะบ่าวเอ้ย
อืมมันกำลังไข่
ออกมาอีกเลยฮัน
นี่แต่ว่าเพิ่นว่าได้ยินว่าสิไปหน้ากับปะตุ้ยแต่บ่ฮู้ว่า
อืม
ไปทางใดกันแน่
เสือไปชวน
ยังสิเว้ากันใหม่
ไปชวนเขาเจ้าอีกบ่อืม เราตกลงกันไหมเปลี่ยนแผนกันนี่นะ
อืมมองเก้าพู้นแหล้วเนาะ
ดู
มองมันสิคือ
มันคือนี่ พอไปมันได้โลดนะฮะนะ
มันได้ <laughs> ขนาดไปตอนบ่ายยังได้เนาะ
จะไปแถวเก่านะบ่
ตอนเช้านะไปแถวหน้าครับปะตุ้ย
โอ้
พวกได้เฮ็ดเพาะได้ยันเฮ็ดร่วมเนี่ยนะลุง
หน้าประตูน้ำมันอันลุมพุกนี่บ่
โดย
อืม
แล้วบัดบ่ายแล้วไปพุ่นบัดนี้
โอ
สองเทื่อ้ไปอยู่
อืมสองรอบ
สองรอบไป
รอบเช้ารอบบ่าย
อืม
โอ้ ก็ได้อยู่ผู้รอบเนาะหรอเปล่า
โดยเฮ็ด
เขาไก่อยู่ไส
เฮ็ดลาย
โอ้
ได้ผู้หลอกเลย
พอแล้วดำหน้าที่ลงไปหาร้านเช้าอยู่ร้านเช้าก็พอได้กินอยู่
เฮ็ดรวมนี่ลุง
โดยเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดรวม
โดยเฮ็ดนาแลนางอ่อนเนาะนางแหลนางอ่อนเฮ็ดละโงก
โดย โอ้
เพิ่งมันทุกอย่างเลย
พอได้กินอยู่มาวะ
อยู่ไสก็น่าสิออกลายอยู่
โดย
ฝนตกดีนะนี่แฮงมันออกลายได้เห็ดปวกอันรวม
กินรวมเนี่ยเนาะ
ดูมันมัก
ตะกี้รถมันแดดมันแรงพี่น้องเอ้ยฝนบ่มีรถเฮ็ดก็อึด
แม่นบานนี้เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วได้บาท
เริ่มลายแล้ว
เงาพี่น้องเอ้ยให้แต่บรรยากาศดี บ่มีแสงแดด
มันบ่แดดนะลุงเนาะ
บ่ฮ้อนเนาะบ่เนาะ
อืมมันแดดนี่โอ้บ่ไหว
โอ้ยบ่ไหวเด้อคือแดดนะไอ้บ่ช่วงช่วงดูดน้ำดำ <laughs> แล้วสิเป็นลม
ขนาดไทยขาดให้เดียวเนาะลุงเนาะ จนได้นอนแพ้
จะได้นอนแพ้ได้
ขณะนี้คือว่าเฮ็ดหมดมือก็ใครนี้
แม่นสิไปเบิ่งก็พอเฮ็ดนั่น
เฮ็ดหมดมือก็พอเฮ็ด ตอนนั้นเอาโอ้ย
<laughs>
ทั้งผู้ดำกับพวกผู้ดำ
อ่า
ผู้ไทยผู้ขาวก็เหย้าคือกัน
เงาสำคัญเนาะ
เหย้าสำคัญเลย
เป็นไรพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งนาว่าเพิ่นแล้วหรือบ่
โอ้ยังเนาะ
ยังบ่
ไปก็ไปเออก็ลูก
เอาเอื้อยนะ
อืม เราแน่เนาะพาเฮ็ดเนาะ
โดย กันบ่มีเขาโอ้ย บ่ได้เฮ็ดดอก
<laughs>
เขาบ่มีเขาเอื้อยเฮ็ด
สองเสาเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดสองธงหรือเก่าบ่
เฮ็ด เพิ่นว่าสิเฮ็ดสองธงตะกี้ว่าสิเฮ็ดธงเดียว บาดนี้ปัดธงผู้เฮ็ดนี่ปัด
อ๋อ
โน่นนี่แห่ปัดจากป้าซะว่าซั่นป้าไปเลี้ยงงัว
เลย
แต่กล้าเรือปัดจะไปดำเอาแตะพุ่นหวา อืม ดำเอาเลย
อืม
แล้วแต่นะ
<laughs> เพิ่นกระดามบางคนเนี่ยบ่
แม่นก้อนก้อนอยู่ลุง
ก่อนอยู่บ่
สูบน้ำดำ
อืม
แต่มันก็น้ำบ่หลายน่ะนะจ้างคนละคนสองคน
จ้างคนก็ได้
นี่ก้อนน่ะนะน้ำมันบ่ค่อยหลาย
อืม
สูบก็ได้มันบ่อยากทัน
จ้างหลายบ่ทันเนาะ
บาทนี้ก็ ท่านพร้อมคนนั่นแหละดำน้อยเดียวก่อนนะ
อืม
มานี่บ่มีคนเลยเนาะ ไปกระดำ
แม่นไปกระดำของไปของเราเลย ยามนี้ไปจากจ้างบ่มีคนดอกพี่น้องเอ้ย
อืมนอกจากไปแก้เอาทั้งอื่น
นอกจากว่า แก่ทางอื่น
โอ้แกกับบ่ไหว ทางที่ได้
ว้าย ไปตัวรถค่าย
โอ้ บ่ได้มาครับ
บ่ได้มาครับ
มาปัดช่วย
สวยบ่ได้ก็นอนเอาเงิน
เออจ่ายก็จ่ายชับเก่าเลยเนาะ
จ่ายกับเก่าแล้ว
ลุกลุกลุก
ต้มไก่ถ่าลุงเทนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังบ่มาอยู่เนี่ย แล้วโลดมื้อนี้ลุงเทนกับประเทนบ่ได้กินต้มไก่พี่น้องเอ้ย ได้กินแต่เขยหล่าเอาแนวนี้
เดี๋ยวไปปิ่นก่อนนะลุง
เออ
ยัง
เห็นบ่เห็น
ยังบ่ต้องมาอยู่เนาะ
ลุงเทนบ่มาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้กินต้มไก่แท้ๆ
ข้าวข้า ข้าวปลาเห็ดแล้ว คนบอกคนมักไปหาเห็ด
แม่น มาพอเฮ็ดออกพอดีเนาะ
<laughs> มาพอเห็ด
มันก็ถือใจเพิ่นแล้ว
ต้มผัดบะมาเนาะ ซ้ำที่เขยหล่ากินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
โด เวลาถึงเล็กไก่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ถึงเลยไก่เลย
ถึงเล็กไก่แล้ว โดบักใหญ่หนึ่งแกงนี่ต้มไหมร้อย แกงโอ้
พี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยที่เฮาดำน้ำลายนี่ มันอยู่ในหนองพี่น้อง
แม่น
อยู่ในหนองในพายลุงเพิ่นเด้นี่ ดำให้ปลา นอนปลาส้นพอให้เกิดเท่าเกิดตะไคร่น้ำให้ปลามีอาหารกินเนาะ
โดย
มันจึงสิได้ใหญ่ไวๆ
ปลาจะขี้ใหญ่ไว้ไว้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ปีนึงก็บ่ได้ปล่อยหลายดอกเบาเอ้ยมีแต่ปลาเอามาแต่พุ่นแล้ว
ปลาอันเอามาสืบพันธุ์เอาเนาะลุงเนาะ
โดยมีแต่ปลาไปสอนน้องลงมาแต่พุ่นแล้ว
ดูปลาปล่อยสามร้อยป่ะป้า
ปล่อยสามร้อยบาท
อืม
สามร้อยบาทสามถุง
ปลายังอันลุง
ปลาจีนปลานวลจันทร์มีบ่ ปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนสามแนว
อืม มา
สามถุง
สามถุงมันก็บ่หลายดอกเนาะ
บ่หลายคันฮู้ว่าสีดำเข้านี่ข่อยสิปล่อยจักหาหกถุงนี่แหละ
เออแม่ลุงมัน
แต่บ่บ่บ่ได้บ่แน่ใจว่ามันสิได้ดำเด้
เออบ่คิดว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่นบ่คิดว่าสิได้ดำอะนะ
โดยอ้ามพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี